สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งคนในโซนฟรีสไตล์แต่งตัวกากแล้วมาดูปฏิกิริยาของคนในโซนฟรีสไตล์กันนะคะว่าจะทำอย่างไรเมื่อเราแกล้งแต่งตัวกากไก่นะคะ เข้าไปในโซนฟรีสไตล์แล้ว จะมีใครหัวเราะแล้วก็เข้าไปด่าคนว่ากากกัน นะคะทุกคนมาดูกันใส่นี้เลยทุกคนหาชุดผมที่มันกากนะคะทุกคนหามันให้เจอคือเลือกยากมาก ก็จะใส่เสื้อตัวนี้นะคะ ราคาถูก แล้วก็จะใส่เป็นกางเกงสีแดง นะคะ ทุกคนเป็นชุดของมันนั่นแหละ ก็หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยเปื่อย ไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่โซนฟรีสไตล์ ค่ะทุกคนว่าคนในโซนจะทำอย่างไรนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราก็หามาปรับเปลี่ยนปรับแต่ง เข้าไปในโซนฟรีสไตล์กันทุกคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นโซนฟรีสไตล์กันนะคะทุกคนก็กดไปที่ค่ะว่าโซนฟรีสไตล์และเลือกเลย เริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะโซนฟรีสไตล์มาดูกันดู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 ให้ดีนะจ๊ะ นี่แต่งตัวกากนะ ไป ไม่กล้าพูดแบบนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้อะไรมากมายนะจ๊ะ ไปเร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วเรามาเร็วเราไปเร็ว คลิปจะได้ไม่ต้องยาวมากมายสลับกันไป ก็มาถึงโซนฟรีสไตล์แล้วก็มีปืนติดไม้ติดมือติดมือติดกระติบข้าวเหนียวด้วย เดี๋ยวเรามาเอาดาบคาตานะกันก่อนนะคะ เพื่อความเท่ ดาบคาตานะอยู่นี่จ้าดาบคาตานะกดรับเลยรับดาบคาตานะ เอาปืนออกก่อน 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 ไปโซนฟรีสไตล์กัน ไป แต่ว่าไปชุดนี้มันก็ match กันอยู่นะ Retake Zone ทำความรู้จักโอ้มีแต่คนแต่งตัวดีๆทั้งนั้นเลย นะทุกคนเห็นแล้วมันอิจฉา เออค่ะพิมพ์เลยนะคะทุกคนคำว่ากาก กากว่าไง ไอ้พวกกาก ดูซิว่าถ้าเราพิมพ์แบบนี้นะคะ จะมีใครมาด่าเราหรือเปล่าเดี๋ยวจะเอาโมโคโค่ ทำไมกากจัง มันต้องด่าเราแน่เลยอะ ดูมันด่าอะไรเนี่ย ไม่พูดอะไร มันไม่พูดอะไรนะคะทุกคนแบบพิมพ์ไปอีกกากจัง กากจัง เฮ้ยทุกคนมาทำท่าหัวเราะใส่เราอะ สายฟรี ดูสิมันใส่ท่าหัวเราะเราอะ มีท่าปักธงไหมมีท่าปักธงเหมือนเราไหม มีท่าปักธงไหมจ๊ะที่บอกว่าเราอะหัวเราะแบบเนี้ย ฉัน มีท่า ปัก ธง ฉันมีท่าปักธง หน้าเสียไปเลยดิ หน้าเสียไปเลยดิ มีท่าปักธง หน้าเสียไปเลย มีไหม มีเหมือนหนูไหม มีท่าปักธงเหมือนหนูไหม เออ มีไหม ท่าปักธง นะคะทุกคน ท่าปักธงอ่ะ เอ้า หัวเราะกูอีก หัวเราะกูอีก แล้วไม่มีท่าปักธง อย่ามาหัวเราะนะคะ ไม่มีท่าปักธงก็เงียบเงียบไป ไม่มีท่าปักธง พวกแกก็เงียบเงียบไป ให้คนที่เขามีท่าปักธงเขาจะเดินนะคะ เขาจะเดินนะคะ เขาจะเดิน คนที่เขามีท่าปักธงเขาจะเดินค่ะ เราก็จะมาแกล้งคนว่ากากจัง ขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่ต้องพิมพ์ว่ากาก แต่ว่าคือมันเป็นคอนเทนต์ปะ มันหัวเราะ มีแค่ท่าหัวเราะ อะไรเนี่ย มีแค่นี้เหรอ มีแค่ท่าหัวเราะเหรอ ฮะ มีแค่ท่าหัวเราะเหรอ แหม มีแค่ท่าหัวเราะ ฉัน คิดก่อน ฉันสวย เข้าร่วมเต้นก่อน เต้นเรียนเต้นเพลงมา ค่อยใส่เพลงไป เอาไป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  สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไม่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย